สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับหัวข้อเมื่อเขามีโลกสองใบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้จึงเหมาะกับคนที่รู้อยู่แล้วว่าเขานั้นไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะ คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีโลกสองใบอ่ะแล้วเราก็อยากจะมาอัปเดตพลังงานมาเช็คสักหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ โดยที่แน่นอนว่าคลิปเป็น random แบบสุ่ม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเพียงแค่ guideline หรือน้ำจิ้มก็พอนะคะ แล้วเมื่อกดเข้ามาดูนะคะ เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงเราว่าคลิปนี้ใช่ของคุณไหมนะคะ เราจะมาเช็คจากพลังงานหลักของคุณกับเขากันนะ ย้ำนะคะว่าหัวข้อละเอียดอ่อนแบบนี้เราจะไม่เอาไปซีเรียสนะ เราดูแบบ เฮ้ย เป็นแค่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็พอนะคะ เมื่อเขามีโลกสองใบธาตุดิน ขอดูพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขานะคะ The Tower นะคะ มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ คุณกับเขาเคยมีเหตุการณ์โป๊ะแตก ปี๊ดแตก วีนแตก เกิดเหตุปุบปับฉับพลันบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เกิดเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ แน่นอน รวมไปถึงอาจจะเกิดเป็นภาวะหัวร้อนนะคะ โอ้ยแบบปุ้งปั้งทะเลาะกันใหญ่โตก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Ten of Cups นะคะ แต่ว่าพวกคุณผูกพันกันมากๆเลยนะ เออ ไปโป๊ะแตกไปรู้มานะคะ ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเกิดเหตุภาพลักษณ์ทางสังคมเสียหายก็ได้เนาะ โอ้ยภาพลักษณ์ที่สร้างไว้อะไรมันโหมันพอมันโป๊ะแตกขึ้นมาปุ๊บนี่โอ้โห เสียภาพพจน์เสียภาพลักษณ์เลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Seven of Swords นะคะ แต่ว่าพวกคุณอาจจะแอบเป็นแฟนกันลับๆก็ได้นะ อืม แอบเป็นแฟนกันลับๆ หรือไปรู้มานะคะ ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีครอบครัวแอบซ่อนอยู่นะคะ เอ้ยไปรู้มาว่า เอ่อเนี่ยมีมีครอบครัวซ่อนเร้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณกับเขาเนี่ยแหละ เออ แอบคบกันแล้วก็ไปไปเกิดเหตุโป๊ะแตกนะคะ อ่า อาจจะเป็นดินกับเขาคนนั้นก็ได้ไงแอบคบกันลับๆนะคะ แล้วก็ดันไปมีเรื่องโป๊ะเกิดขึ้นนะคะ King of Cups นะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โดดเด่นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมากๆเออแล้วก็มีธาตุดิน เอ้ยไม่ใช่ธาตุดิน อังคารพิจิกเมษด้วยนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันจังเลยเนาะคุณกับเขาอะเออ เป็นสปอนเซอร์เจ๊ดันป๋าดัน มีความเป็นห่วงเป็นใย มีความรักใคร่กลมเกลียว เออนะคะ แต่ว่าแต่มันเปิดเผยไม่ได้ใช่ไหมอะแต่มันดันโป๊ะไปแล้วหรือเปล่านะคะ Queen of Swords นะคะ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ใต้สำรับนะคะเอ่อ Hermit มีไพ่ชาวกันนะคะ โดดเด่นชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุลมมากๆนะคะแล้วก็มีอังคารพิจิกเมษและกันนะคะ เอ่อความสัมพันธ์นี้เหรอดูทรง ในบางเคสพวกคุณต่างคนต่างอยู่แล้วนะ ในบางเคสเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แยกย้ายแล้วนะคะเอ่อมีกำแพงกันละขีดเส้นกันละแยกย้ายแล้ว นะ แต่อาจจะยังแบบผูกพันกันอยู่ไงอาจจะยังรอกันอยู่อาจจะยังผูกพันกันอยู่ นะคะแต่เราต่างคนต่างอยู่แล้วเราแยกห้องกันนอนแล้วเราแยกย้ายกันอยู่หรือว่าคุณกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน นะคะเราเราเราต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วตั้งแต่ต้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะแต่มันโดดเด่นความสัมพันธ์ที่มีลับลมคมในแน่นอนนะคะมีลับลมคมในไม่ถ้าไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยถูกเก็บเงียบซ่อนไว้ก็คือ เหมือนกับไปรู้มาเออนะคะว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีอะไรบางอย่างลับ ละลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็เลยเกิดการวางกำแพงตั้งแง่ขีดเส้นจับผิดกันเกิดขึ้นนะคะ เนาะอืม แต่ผูกพันกันค่ะ คุณกับเขาดูดูดูมีความผูกพันดูมีความแบบ เป็นห่วงเป็นใยอาจจะความสัมพันธ์ค่อนข้างอบอุ่นก็ได้นะ นะคะเอาละนี่คือพลังงานหลักของชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นนะคะ ถ้าใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไปต่อได้เลยแต่ถ้ามันครึ่งครึ่งกลางๆมันไม่ค่อยแม่นมันไม่ค่อยตรง นะคะจะไม่ดูต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาละเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บนึงเนาะ เดี๋ยววันที่สิบหกสิงหาสองพันยี่สิบห้านะคะจะมีการจุดเทียนพระเจ้าเปิดบาตรนะคะซึ่งเทียนตัวนี้โดดเด่นมากๆเลยคือการเปิดดวงทุกคน ใครที่รู้ตัวเองทำไมช่วงนี้รู้สึกเหมือนดวงตกทำไมช่วงนี้มันมีปัญหาติดๆขัดๆซื้อหวยก็เฉียดไปเฉียดมาอะไรที่ดูจะสำเร็จดูเหมือนจะได้จะได้เฮ้ยมันพลาดมันเฉียดมันอะไรอย่างเงี้ยทำไมอะไรอะไรไม่ได้อย่างใจฉันเลยอะเป็นคำเนี้ยนะคะก็สามารถมาจุดเทียนเปิดดวงกันตรงนี้ได้นะคะและเทียนตรงนี้ช่วยเสริมดวงความรักด้วยนะเสริมแบบไหนเสริมเสริมช่วยให้แบบเขาเรียกอะไรมีความสมัครสมานสามัคคีอะมากขึ้นนะคะเออช่วยช่วยให้รักกันมากขึ้นสมัครสมานสามัคคีมากขึ้นไม่ว่าจะในกลุ่มญาติพี่น้องพ่อแม่หรือว่า เอ่อกับกับคนรักก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะนะคะและแน่นอนว่าเป็นพุทธคุณสายขาวเหมือนเดิมทุกคนไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเราไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะก็ใครบุญจอจอรอเห็นผลจะเห็นผลเปรี้ยงปร้างชัดเจนขอรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยแต่ถ้าคนที่ไม่รู้อย่างหมอออมก็ไม่ได้รู้หรอกไม่ได้วัดสอบหรอกว่าเฮ้ยแล้วฉันน่ะ เออจะบุญถึงไหมอะไรคือเราก็ใช้ชีวิตปกติถูกไหมก็จุดจุดเสริมจุดหนุนไปก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเพียงแต่ว่าออมบอกเฉยๆว่าผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวเราด้วยเนาะอ่ะใครสนใจนะคะบ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนี้นะคะก็จะกดเข้าไปที่อ่านเพิ่มเติมมาเนาะแล้วก็จะมีรายละเอียดนะคะลองกดเข้าไปดูเล่นอะไรก่อนก็ได้ส่วนบ้านดำแอปดำนะคะต่อต่อก็หลังบ้านหลังไมค์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เนาะเทียนพระเจ้าเปิดบาทเดี๋ยวจะจุดแล้วนะสิบ สิบหกสิงหานะทุกคนนะ โอเคมาต่อกันเลย ลงนะหน้าทองก็ยังเปิดรับนะคะลงนะหน้าทองเปิดรับถึงสิบเก้าสิงหาเนาะนะคะลงนะหน้าทองออนไลน์ถามรายละเอียดหลังบ้านหลังไมค์มาได้เลยนะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คหน่อยสิ เมื่อเขามีโลกสองใบชาวธาตุดินแล้วเขาอะคิดนึกรู้สึกอะไรยังไงกับชาวธาตุดินบ้างเอ่ย แล้วเขารู้สึกคิดนึกยังไงกับคุณล่ะ เมื่อเขามีโลกสองใบนะคะ The World นะคะชาววันเสาร์เนาะ Nine of Pentacles อ่า Hierophant ชาวพฤษภนะคะ Ace of Pentacles Ace of Swords ใต้สำรับ Queen of Pentacles นะคะ เพิ่มเติมเข้ามามีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนาะกับชาววันเสาร์นะคะ ถามว่าแล้วตอนเนี้ยเขาคิดนึกรู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างเนี่ย ก็ ถ้าความรู้สึกอะ ออมมองว่าคุณอะ เอาจริงจากไพ่นะ เหมือนคุณเป็นโลกทั้งใบให้เขานะเนี่ยอันนี้ไม่ได้อวยนะจากไพ่นะ คุณเป็นโลกทั้งใบแบบไหนเช่น เฮ้ยกับชาวธาตุดินน่ะเป็นความมั่นคงก็ได้เนาะสมมุตินะ เนี่ยกับชาวธาตุดินน่ะฉันรู้สึกได้เลยว่าพวกเราอ่ะสามารถคบกันจริงจังได้พวกเราสามารถคบกันแบบยาวๆได้เลยถ้าเราได้คบกันนะความสัมพันธ์นี้ต้องประสบความสำเร็จได้แน่ๆเลยเราคงต้องมั่นคงถูกต้องจริงจังกันได้แน่ๆเลย นะคะมันเป็นความมั่นคงทางใจมันเป็นความ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกแบบในเชิงแบบค่อนข้างจริงจังอะนะเออนะคะ เอออาจจะแบบเป็นเรื่องเงินก็ได้นะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ก็ได้นะคะในเชิงแบบคุณมาเติมเต็มให้เขารู้สึกมีความมั่งคั่งขึ้นมาก็ได้นะคะในเชิง ธุรกิจกิจการงานในเชิงผลประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ งานสำเร็จร่วมกันได้เป็นอย่างดีการเงินก็คงจะแบบ อูฟูอาฟาดีเนาะคงแบบได้จับเงินก้อนได้จับเงินล้านเอ่อมีความมั่นคงอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นเรื่องของวัตถุก็ได้ไงนะคะ เนาะแต่ถ้าทำนายแบบรวมๆเลยเนี่ยในความรู้สึกของเขาเหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นโลกทั้งใบให้เขา นะมันเหมือนความสัมพันธ์ที่มันจริงจังสำเร็จได้ เป็นความมั่นคงทางใจที่เขาสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเติมเต็มนะคะ อืม ทีนี้ ถ้าเป็นเรื่องความคิดนะ ในบางเคสเขากำลังคิดว่าจะทำยังไงเนาะเออจะทำยังไงแบบ ถึงจะเอาคุณให้อยู่จะทำยังไง ถึงจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยสำเร็จได้อืมถ้ามองในแง่ความคิดนะ เออจะทำยังไงถึงจะเอาชาวธาตุดินให้อยู่จะเอาทำยังไงถึงจะแบบให้คุณอยู่อย่างนี้อยู่ตรงนี้ได้นะนะคะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันสำเร็จได้ดีเนาะนะคะ อืม เหมือนอารมณ์มันเหมือนยังอยากอยากให้ชาวธาตุดินอยู่แบบเนี้ย อยู่อย่างนี้อยู่แบบนี้นะคะ หรือให้มันสำเร็จสมประสงค์ได้ดีกว่านี้ก็ได้นะ อืม นะคะ เออเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าชาวธาตุดินคุณน่ะ ค่อนข้างมี power ในลักษณะของ เอ่อ สมมุติการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ การเป็นที่ปรึกษา การเป็นความมั่นคงทางใจทางกระเป๋าสตางค์ก็ได้ ทางใจก็ได้ทางกระเป๋าสตางค์ก็ได้อะไรเงี้ยนะ ให้กับเขาเข้ามาเติมเต็มอะเนาะ อืม แล้วเขาชอบชาวธาตุดินบ้างไหมคะ เขารักเขาชอบคุณไหมเมื่อเขามีโลกสองใบ เขารักชอบชาวธาตุดินไหม Four of Cups The Star ชาวกุมนะคะ The Sun ชาววันอาทิตย์ The Strength ชาวสิงห์ Ten of Wands และ Five of Swords นะคะ เอ่อ เขา ชอบหรือรักคุณหรือเปล่า เอ่อ เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาเนาะ เอามองว่าเขาไม่ได้มองคน ไม่ได้มองความสัมพันธ์ที่ความรักสักเท่าไหร่ เขาเอาความรู้สึกถูกใจนะ เช่นมันผูกพัน มันรู้สึกเชื่อมโยงผูกพันกัน เออ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ก็รู้สึกดีๆด้วยเนาะ มัน มันรู้สึกผูกพันอะ เออ มันเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาแล้วรู้สึกผูกพันด้วยเนาะ อืม นะคะ ออกแนวเหมือนอยากรักษาไว้ผูกพันหรือถูกใจก็ได้นะ เออ เป็นความถูกใจในลักษณะของรูปร่างหน้าตาก็ได้นะคะ เนี่ย The Star อาจจะหมายถึงความถูกใจในเรื่องของเสน่ห์ อ่า หลงเสน่ห์ อ่า หรือว่ามีความเมตตาเอ็นดู เขารู้สึกว่าคุณเข้าไปเมตตาเอ็นดูเขา หรือเขาเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ เป็นความรู้สึกในเชิงของคำว่าถูกใจ หลงเสน่ห์ ถูกตา ผูกพัน เป็น เป็นประมาณนี้ นะคะ แล้วก็เป็นโอกาสดีๆ ที่เหมือนเขาอยากรักษาไว้นะ อยากเอาชนะใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าสี่ถ้วยขึ้นใบแรกแปลว่าอะไร แปลว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักขนาดนั้น หรือเขายังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกใคร หรือยังไม่ได้พร้อมที่จะมี ความรักอะไรแบบเนี้ย อืม นะ แต่อาจจะอยากเอาชนะใจคุณ เพราะว่าคุณเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขาถูกตาต้องใจหรือผูกพันนะคะ ขยี้ให้อีก เขาชอบบ้างไหม ไม่ได้ ต้องขยี้นะคะ เมื่อเขามีโลกสองใบอะ แล้วเขาชอบคุณไหม แบบชอบอะ แบบรักใคร่ชอบพอ เขารักใคร่ชอบพอไหม ขยี้ให้ค่ะ มีไพ่ชาวเมษ เอ่อ Wheel of Fortune ชาว พฤหัสธนูมีนนะคะ The Moon ชาวมีน อ้อมว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของหัวใจขนาดนั้นเนาะนะ คือเขาเป็นคนใจแข็งเหรอเขาเป็นคนทะเยอทะยานในชีวิต เขาเป็นคน รักคนยากก็ได้นะ เออจากไพ่อ่ะ เขาเป็นคนรักคนยากหรือเปล่านะ มันไม่น่าใช่เรื่องของความรักความชอบนะออมมองว่ามันเป็นในทิศทางที่แบบ เป็นเรื่องการเรื่องงาน เป็นเรื่องโปรไฟล์อะไรเงี้ยเช่นเขาเลือกคบคนที่โปรไฟล์หรือเขาเลือกคบคนที่ดูแล้วจะทำให้เขา มีความมั่นคงได้หรือเขาเลือกคบคนที่จะเอ่อทำให้เขารู้สึกมี safe zone อ่าเป็น safe zone ให้เขาอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะ อ่าอาจจะไม่ได้ใช้หัวใจอ่ะนะอาจจะแบบเอ่อดูตามภาพลักษณ์ทางสังคมดูตามเอ่อโปรไฟล์หรือดูตามเอ่อ ความเหมาะสมอ่าหรือนะคะ หรือในทิศทางที่แบบ มั่นคงได้เป็น safe zone ได้อะไรเทือกๆเนี้ยเออนะ อืมอันนี้ก็พยายามขยี้ให้แล้วเนาะโอเคเมื่อเขามีโลกสองใบเขาจะเลือกชาวธาตุดินไหมคะ เขามีโอกาสเลือกคุณไหมเมื่อเขามีโลกสองใบนะ Seven of Pentacles Page of Swords Knight of Swords Three of Wands เอ่อ อะไรนะ <laughs> Lovers โอ้ Three of Swords นะคะ เขาจะเลือกคุณไหม ต้องบอกว่า เขาเคยต้องใช้คำนี้เขาเคยอยากเลือกคุณเอาคำนี้ก่อนนะ เขาอะเคยอยากเลือกคุณ แต่มันเหมือนกับเขากำลังมองหาอะไรที่มันดีกว่านะคะเช่นเดิมทีเนี่ยเขาก็ดูใจคุณอยู่หรือดูดูความสัมพันธ์นี้อยู่แหละแต่ว่า ไม่อยากรอแล้วก็ได้นะมันนานเกินไปไม่อยากรอแล้วใจร้อน นะคะหรือมันมีความไฟกันเกิดขึ้นบางอย่าง นะคะ อ่าหรือเนี่ยมันมันใช้อารมณ์อะไรกันบางอย่าง นะคะ พอมันมีเหตุการณ์แบบ แบบ เจ็บปวดเกิดขึ้นอ่ะการใช้อารมณ์ก็ตามความเจ็บ ที่เขาเจอนะคะหรือความเอาแต่ใจที่เขาเจออะไรบางอย่างแล้วมันไม่ไม่ถูกใจอ่ะนะคะ เขาก็อาจจะแบบ อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากอยากรอดูว่ามันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม นะคะเอ่อกรณีเนี้ยถ้าเขาจะเลือกคุณน่ะแสดงว่ามันต้องเป็นคำว่าดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมในเรื่องไหนได้บ้างเช่น คุณมีความมั่นคงมีความมั่นคงมากพอให้เขาไหมสอง คุณ ไม่ สมมุติถ้าคุณเคยปากไม่ดีเคยไปไฟกับเขาคุณปรับปรุงตรงนั้นไหมอะไรเงี้ยสมมตินะอ่าคุณเคยพูดให้เขาเจ็บคุณเคยเอาแต่ใจให้เขาเจ็บคุณเคยใช้อารมณ์กับเขาคุณดีขึ้นไหมนะคะ อืมหรือว่าคุณจะลดละเลิกพฤติกรรมอะไรบางอย่างในอดีตหรือเขารอดูว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่เขา รู้สึกว่ามันเติมเต็มตอบโจทย์เขามากกว่านี้ถ้าเขาจะเลือกคุณอะเพราะว่าสามดาบใต้สำรับคือ เขายังเจ็บอยู่ นะคะหรือคุณทำอะไรบางอย่างให้เขายังยังยังรู้สึกไม่ดี อ่ามันก็เลยเป็นคำว่าแบบต้องให้มันดีกว่าเดิมถ้าเขาจะเลือก นะคะ อ่าอีกนัยยะหนึ่งเนาะสมมุติถ้าเกิดว่าตัวเขาอ่าอยู่ ในความสัมพันธ์รักสามเศร้า นะเขาก็อาจจะอยากให้คุณนั้น แบบเป็นเป็นเป็นทางเลือกอ่าต้องใช้คำนี้เนาะอาจจะแบบเอ้ยก็อยากให้คุณแบบเป็นเป็นทางเลือกอ่ะเออนะยังไม่ได้อยากที่จะต้องมานั่งเลือกใครคนใดคนหนึ่งก็เป็นทางเลือกดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง เมื่อเขามีโลกสองใบแล้วเขาจะเลิกกับอีกคนนึงได้ไหมนะคะเมื่อเขามีโลกสองใบเขาจะเลิกกับอีกคนนึงได้ไหมเขาจะเลิกกับอีกคนนึงได้ไหมมีไพ่ชาวกุมนะคะ มีไพ่ชาวสิงห์ เหมือนเขาต้องรักษาไว้อะ อืมเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องความรับผิดชอบ ยังจะเป็นต้องไปไปมามากับทางนั้น นะคะ อืม มันเหมือนกับมันมันมันเลิกไม่ได้ต้องรักษาไว้ค่ะ เขาจะเลิกกับโลกอีกใบหนึ่งนั้นได้ไหม เขาจะเลิก กับโลก อีกใบหนึ่งนั้นได้ไหม สมมุตินะคะถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเซ็นสัญญาเช่นมีใบทะเบียนสมรส มีสัญญาอะไรบางอย่างในเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้สมมุตินะ อาจจะต้องรอให้หมดสัญญาอะไรเงี้ยเออถึงจะออกมาได้อะไรเงี้ยก็ได้ไงรอให้หมดสัญญาเอ่อรอให้เซ็นใบหย่าอะไรเงี้ย อืมแต่เอามาว่ามันน่าจะยุ่งยากค่ะคือการที่จะเลิกกับอีกฝั่งหนึ่งอาจจะยุ่งยากก็ได้ยุ่งยากทางกฎหมายยุ่งยากกับเรื่องทางสัญญาต่างๆยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องอะไรไม่รู้มันมีอะไรวุ่นวายอะนะ ถ้าไปเลิกกับทางนั้น ต้องออกมาตัวเปล่าอ่ะถ้าเลิกกับทางนั้น เอ่อต้องสูญเสียภาพลักษณ์ที่ดีอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะมันเป็นคำว่าดูเลิกยากค่ะ เนาะ อืม อ่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะเอ่อ เขาจะ ยังไงอะเขาจะ เขาจะดูแลคุณให้เป็นใครอะเออนะคะเมื่อเขามีโลกสองใบ แล้วเขาจะให้ชาวธาตุดินเป็นยังไงหรือเขาจะทำให้คุณเป็นใครในชีวิตเขาล่ะ นะคะแล้วเขาจะดูแลชาวธาตุดินแบบไหนอย่างไรคะ เมื่อเขามีโลกสองใบเขาจะดูแลชาวธาตุดินแบบไหนอย่างไร เขาจะดูแลชาวธาตุดินแบบไหนอย่างไรมีไพ่ชาวมีนนะคะ คือเหมือนกับไม่ให้ล้ำเส้นมากเนาะออมว่า มันมีคำว่าไม่ให้ล้ำเส้น คือเขาพอใจที่จะทำอะไรยังไงเขาก็จะทำอ่ะเออเป็นคำนี้นะ คือสมมุติว่าเป็น connection กัน ก็เป็น connection กันแบบ สบายใจทางฝั่งเขาอะไรเงี้ยโดยที่เขาก็จะไม่ให้คุณเข้ามาล้ำเส้นแล้วถ้าเกิดชาวธาตุดินเคยนะคะทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกไม่ดีเช่นคำพูด นะคะการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะไม่เอาไม่ยอมนะคะมันมันเป็นพลังงานของการที่เขาไม่อยากยอมแพ้อย่างนี้ก็ได้ไง อืมเขาไม่อยากยอมแพ้อะไรเงี้ย อืม เขาจะดูแลชาวธาตุดินแบบไหน เหมือนไม่ให้ใกล้มาก ถ้าใกล้มาก จะเสียภาพลักษณ์ เป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าใกล้มากเดี๋ยวเป็นขี้ปากชาวบ้านถ้าใกล้มากเดี๋ยวเสียภาพลักษณ์ ไม่ได้ฉันต้องรักษาภาพลักษณ์ภาพพจน์ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะดูแลชาวธาตุดินแบบไหน อาจจะแบบเนี่ยรักษาไว้เป็นโลกใบที่สองหรือกักกักไว้นี่แหละค่ะแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรกันมากนะดูแลกันไปนะดูแลกันไป กักกักไว้แล้วก็ แบบ โฉบไปโฉบมาชิลไปชิลมาสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะเมื่อเขามีโลกสองใบ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ค่ะ uh, Lovers นะคะชาวเมถุน Five of Pentacles Judgment นะคะชาวพิจิก Nine of Swords The Sun ชาววันอาทิตย์ Six of Wands เมื่อเขามีโลกสองใบนะคะทิศทางแนวโน้ม ทิศทางแนวโน้มเนี่ย ออมมีความรู้สึกว่า อาจจะต้องต้องบอกตรงๆว่าระวังว่าความลับจะจะถูกเปิดเผยเนาะสมมุติถ้าเกิดคุณกับเขานะคะ มีความลับอะไรกันบางอย่าง นะ อาจจะระวังว่าเฮ้ย ความลับ มันจะกระจ่างออกมา มันจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ อืม ในบางเคสเนี่ยถ้าพวกคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันมีความข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะออมมีความรู้สึกว่า connection เนี้ย เป็น connection ที่เหมือนกับต้องกลืนน้ำตาเนาะกลืนน้ำตา กลืนความเสียใจเอาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีดันมีผลประโยชน์นะคะในเรื่องของการงานก็ได้คือมันเป็นโอกาสทางการงานที่ไปสู่ชัยชนะได้เพราะนั้นต้องกลืนน้ำตาเข้าไป นะเจ็บก็ต้องทนเพื่อให้งานสำเร็จ แบบนี้ก็เป็นไปได้อีกนัยยะหนึ่งนะคะมีลูกแล้วยังไงก็ต้องไปต่อเพื่อลูก ต่อให้มันเป็นรักทางเลือกแล้ว นะคะ เหงาเหงาวิเวกวังเวงแล้ว มีอะไรตื่นรู้เปิดเผยโจ่งแจ้งแล้วก็ยังต้องทำเพื่อลูกอยู่ดี ต้องเอาการศึกษาของลูกให้จบอ่าต้องอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืมทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ เนาะกับอีกนัยยะหนึ่งก็ ต้องระวังว่าเฮ้ยเอ่อสถานการณ์นี้อาจจะมีเรื่องบางอย่างแดงขึ้นเปิดเผยขึ้นนะคะ อืม ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ทิศทางแนวโน้ม คือมันเหมือนกับมันจะทำได้แค่ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆแบบไม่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 สามารถที่จะโฟกัสให้มันเป็นเรื่องความรักอะไรที่มันจะจริงจะจังได้อะนะเป็นเรื่องเงินไปเรื่องผลประโยชน์ไปอ่ามีกันอยู่ในชีวิตแบบ แบบอะไรก็ไม่รู้อะอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะสมมตินะ เป็นเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่ใช่ นะคะแล้วแถมไม่พอถ้าเกิดพวกคุณเอาชนะกันนะสมมติมีทิฐิมานะกันเอาชนะกันก็ มันก็จะยิ่งเบื่อยิ่งเซ็งอ่ะเออมันก็ นะคะ อืม อ่ะดูข้อความจากเขาก่อน เอ่อทิศทางแนวโน้มความสัมเออไม่ใช่สิข้อความ เมื่อเขามีโลกสองใบ เขาบอกว่าเขารอคุณอยู่นะคะ กลับมาได้ไหม คู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทน เจ้าชู้นะเธอไหวอะเปล่านะคะ ก็หัวข้อเนาะเมื่อเขามีโลกสองใบอะเออ ฉันจะติดต่อคุณไปในเร็วๆนี้นะจ๊ะใต้สำรับนะคะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้โดดเด่นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่แล้วจริงๆด้วยนะพอดูจากข้อความตรงนี้ต่างคนต่างอยู่ในที่นี้คืออะไรเช่นตั้งกำแพงกันนอนคนละห้องกัน หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกันตั้งแต่แรกแล้วแล้วคุยกันน้อยแต่รอรอกันอยู่นะคะหรือพวกคุณมีภาพลักษณ์ทางสังคมร่วมกัน เป็นคนในองค์กรร่วมกันแต่เราแค่แบบ ยังไงอะเราแค่แบบนิ่งๆกันอะไรเงี้ย นะคะ คือไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่า ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ เหมือนกับยังอยากให้คุณยังอยู่อ่ะอืม จริง อยากให้คุณกลับไปอยากให้คุณยังอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยแล้วมีโอกาสแนวโน้มนะคะที่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อคุณมาเนาะถ้าจากไพ่นะ อ่าแสดงว่าก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายติดต่อคุณมานะคะถ้าเงียบๆกัน หรือถ้ายังต้องร่วมงานกันมีลูกที่ต้องช่วยกันเลี้ยงมีผลประโยชน์ร่วมกันก็อาจจะต้องติดต่อคุณอยู่ดีแหละอ่านะฉันก็ต้องติดต่อคุณไปอยู่ดีเพราะเรามีเรื่องราวเหล่านั้นร่วมกันอะไรเงี้ย อืม คู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทนอีกนัยยะหนึ่งเขาอะติดความสัมพันธ์กับคู่เวรคู่กรรมเขาก็ได้นะ เขาอาจจะอยากบอกคุณว่าเนี่ยฉันติดแงกอยู่กับคู่เวรคู่กรรมเนี่ยแล้วฉันก็ยังต้องอดทนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าฉันก็มามีเธอด้วยเพราะว่าฉันก็รู้ตัวว่าฉันเจ้าชู้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง <laughs> อ่ะขอคำแนะนำให้ชาวธาตุดินใบเดียวค่ะ คำแนะนำเมื่อเขามีโลกสองใบชาวธาตุดินคำแนะนำให้คุณหนึ่งใบพร้อมไพ่ใต้สำรับนะคะ High Priestess และ Six of Cups นะคะ เอ่อมีไพ่ชาวกรกฎนะคะ คำแนะนำ คุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับเขาในลักษณะของการเป็นเพื่อนก็ได้นะเออ สมมุติเนาะแบบเราเป็นกัลยาณมิตร เราเป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกัน นะคะ เอ่อเราก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน นะคะเราก็เอ่อเหมือนยังไงอะเราก็อาจจะยัง ยังมีมิตรภาพดีๆต่อกันอะเออในฐานะที่เราไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้งั้นเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องดีกว่าอย่างนี้ก็ได้ไง จะได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อีกนัยยะหนึ่งไพ่อยากจะบอกว่าคุณกับเขาไม่มีทางลืมกันได้หรอกเพราะมันผูกพันกันมากนะคะอาจจะผูกพันกันตั้งแต่แบบ past life relationship มาละไม่รู้ว่าตั้งแต่สมัยเขาเรียกอะไรนะตั้งแต่แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเอ่อภพไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันก็ผูกพันกันมากๆมันก็อาจจะลืมกันยากหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ เนาะอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ประเด็นที่ถูกซ่อนเร้นไว้นะคะคำแนะนำคืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องแฟนเก่านะ แฟนเก่าคุณ แฟนเก่าเขานะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคลุมเครือเนาะเดี๋ยวขอลองไพ่อีกสักใบ อืม พออะไรอะไรมันไม่สามารถชัดเจนได้ก็อาจจะทำให้คุณรับรู้ได้ค่ะว่าต่อให้ผูกพันกันมากแค่ไหน ต่อให้เราจะเป็นมิตรภาพที่ดีๆกันขนาดไหน แต่เชื่อได้เถอะว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันมันไม่อาจที่จะเป็นความรักที่ที่อ๋อสมบูรณ์ได้ มันไม่สามารถจะมารักกันแบบเปิดเผย มันไม่สามารถที่จะมารักกันแบบสมบูรณ์ได้อะนะคะ และอีกอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีประเด็นให้ต้องเสียความรู้สึกกันด้วยก็ได้ไงนะคะ ความรักแบบนี้จะนำนำพาความรู้สึกไม่ดีมาให้อย่างนี้ก็ได้เนาะ ความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้อะอืมหรือว่าเอ่อคุณหรือเขาเนาะมีอะไรแบบดูซ่อนเร้นแบบแบบมันมันดูคลุมเครือ ก็อาจจะทำให้ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีก็ได้เนาะในบางเคสนะคะ มีผลกับสุขภาพจิตนะอะไรเงี้ยนะคุณก็ต้องลองเอ่อเอาไปจัดการบริหารดูนะอืมนะคะ ในบางเคสก็จำเป็นต้องอย่างที่บอกเนาะทำเพื่อลูกทำเพื่อธุรกิจกิจการไปนะคะ อาจจะแบบเป็นแค่ safe zone กันไปโดยที่ไม่สามารถที่จะเอ่อเป็นความรักในเชิงเต็มรูปแบบได้อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะนะโอเคนะคะ ใครสนใจจุดเทียนพระเจ้าเปิดบาทนะคะ สิบหก สิงหา สองพันยี่สิบห้า จะจุดแล้วเนาะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ แล้วก็ลงหน้าทองยังรับลงอยู่ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหานะวันนี้หลังลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย